ภาพชัดบ่ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกคน โอ้ สิบ่เผ็ดบ่นี่ สิมาตำเหมี่ยงข่าจ้า ข่าตะไคร้ ของมัก บ่ได้กินโดนจักปีเลย ที่จริงตำเหมี่ยงข่าต้องใส่บักขามเปียกเนาะ มันบ่มีเนาะ อยู่กลางทุ่งกลางไฮ่กลางสวน มันเป็นตาเผ็ดแท้วะ เห็นบ่ในครก มาส่องเขาเจ้าเบิ่งในครกแหน่
ถ่ายจั่งซี้ชัด
ชัดอยู่วะ
เมื่อกี้มืด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นภูมิแพ้ เขาเจ้าเฮ็ดหนทางขี้ฝุ่นหลายหลาย โอ้ย หลายเติบเด้นี่ กินผู้เดียว ผัวบ่กินนำเด้ มีตะไคร้กับข่าเนาะ บ่ได้มีหยังหลายพี่น้อง มีแต่ตะไคร้กับข่า ถ้ามีมะขามเปียกก็ตำใส่เข้าไป เมี่ยงบักกะแตแห่ มันทำบ่มีบักกะแตแห่เดี๋ยวนี้ บักกะแตแห่หรือบักแปบก็ได้ เมี่ยงตำฮะ น้องแซ่บ เจ้าสวัสดีท่านผู้ชมยัง อ่ะ สวัสดีทำไม
ครับ สวัสดีครับ
นายวิเชียร ตำจนว่ากล้ามขึ้นพุ้นแล้ว มันยังบ่แหลก <laughs> หน้าค่อยบ่ดำปะโถไว้ ดำอยู่บ่หน้าค่อย
ดำอยู่
ไว้ ดำอยู่เพราะว่า
แสงเนาะ
บ่ได้ทาครีมทาหยังพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ ปล่อยเลย โอ้ย สต็อปก่อนก็ได้ดม ปรุงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เห็นอยู่นี่คือน้ำตาลนะจ๊ะ ไม่ใช่ชูรสนะจ๊ะ อย่าตกใจจ้ะ <laughs> สักหน่อยเห็นอันขาวๆ พัดที่ว่าชูรสสิพากันตกใจเด้ ชูรสของแท้อันนี้ใส่ลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เกลือจักหน่อย ใส่ปลาแดก ของแซ่บของนัวขาดบ่ได้ แล้วก็บักนาว เฮาบ่มีมะขามเปียกก็ใส่บักนาวเอาพี่น้อง หล่นลงไปบนเปลือกแล้วมันสิบ่ขมบ่เนาะ ผู้ใดขับรถคือมันขึ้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 นอยู่ เขาไปส่งไผนอทรายนี่หลายรอบเลยเนี่ย
ส่งให้น้อง
แม่นวะ
แม่นจั่งใดให้น้องเฮ็ด อิฐบล็อกอยู่หั้นเดะ
บักนาวบ่อยากมีน้ำเด้อเปลือกจากหนารอบนี้ บักนาวกับบักนาวขี้หลักพี่น้องเอ้ยไปขี้หลักเอาบักนาวเขา
พ่อ พ่อบ่ได้รดน้ำ
บักนาวกับบ่ได้ซื้อหลักเด็ดเอาโลดคุณไหน มันยังมาจุ่มอยู่ที่ว่าบักนาวบ่มีน้ำ ใส่บะนี่แหละมันต้องแซ่บ บ่ส้มบ่แซ่บตัว แดดฮ้อนน้อยเนาะ กลางคืนพันหนาวพันกลางเว้นพันฮ้อนฮ้อน บ่ได้พบบ่ได้พ้อกันนานเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้อัดคลิป โอ้เป็น2 อาทิตย์แล้วบ่มันนี่ ได้อัดคลิปลงค่ะ ชิมมึง อยากเค็มจังหน่อย ได้เลยนะ แซ่บนัวสุรส ใส่อีกก่อนยังบ่ซาใจ
ชูรสเพิ่งแกะใหม่ๆนะ
ผัวกับห้องห่วงยันแต่เมียกินเบิดเร็ว สุรสถุงละ10กินได้อาทิตย์นึงก็ดีแล้วตัว
โอ้ยอ้ายกินคนเดียวได้3 เดือน4 เดือน
โอ้ยแม่นละเจ้าเนาะ ถ้ามันสิแซ่บบ่กับข้าวอะนะ
โอ้ยตาย เปิดโรงงานชูรสบ่ได้เลย
ใส่ใบตองกินเลยพี่น้องเอ๋ย แซ่บนัวมาเด้อพี่น้องใครอยากกินน้ำข่อยมาไวๆ ตำเหมี่ยงข่า ผักเมี่ยง บักถั่วพูกับปลูกเอง จนมาที่เหี่ยวตายแล้วกินน้ำบ่ทัน มันดกคนน้อยเนาะ
แม่นไล่แจกแถว
ไล่แจกข้าเจ้ากินว่าสั้น กินน้ำบ่ทันปลูกเองดกว่าสั้น อันนี้ก็ห่ำบักมี่นี่ บ่แม่นหน่วยบักมี่น้อยเด้บางคนเข้าใจว่านี่คือบักมี่น้อยบ่แม่นหน่วยนี่เอาไว้มันก็บ่ใหญ่แล้ว มันบ่เป็นมากแล้วพี่น้องเขาเอิ้นห่ำบักมี่ สิบ่รอซ่าสิมากินแล้วเด้อพี่น้องมาเด้อมากินกัน ร่วมกันมาใส่อยู่ ใส่ส่วนน้ำปลานี่ก็ อยู่สวนพี่น้องบ่ได้กินในห้อง มานั่งกินอยู่สวนมานั่งเอาบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศอย่างฮ้อนมาสั่นพี่ สามีเพิ่นบอกกินน้ำเคยกินอยู่บ่าย
บ่กินบ่เป็นบ่มัก
นะ คนบ่เคยกินก็คือคนบ่มีบุญ
เฮ้ยบ่กินดอกเสียใจ
บุญปากบ่ฮอดของแซ่บ
เฮ้ย
แม่ให้ดีเมี่ยงบักกล้วยตานีนะ นะ
บ่
แซ่บทำบักมี่ อันนี้ก็ยอดบักมี่อ่อน
ลักเพิ่นมา
เอออันนี้ก็ลาก เด็ดเอาเลย <laughs> เขาเจ้าบ่อยู่เฮือนที่ไปขอเขาเจ้าอะไรเขาเจ้าบ่อยู่เลยเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย แม่นแท้หันเมียงบักกะแตแฮ อีหลี มาหาบ่มีบักกะแตแฮบ้างจะเอิ้นหยังบักกะแตแฮ
บ่รู้ อย่าถาม ให้คำตอบบ่ได้
บักกล้วยแฮบ่
เออแม่นตัวแฮตัวฟู บักแปบ
มาซูมสินะ
ซูมซะนี่มันก็บ่เห็นกินละวะ
มันเบิ่งฮาบ่ ว่าจะแม่นฮ้อนแม่นแดด ครับ คนบ่เคยกินก็สิกินบ่ได้เด้อบักมี่มันฝาด ข้าวแซ่บ กินคนเดียวบ่มีหมู่กินกับบ่ปานใด มันต้องมีหมู่กินนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรากินอันนี้แล้วมื้อแลงเราสิพาชมสวน บักแตงครับพวกมื้อนั้นหน่วยเท่าหน่วยบักตำลึงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่แล้วเด้อเท่าหน่วยบักตำลึงแล้ว บักสาลี่ก็ต้นใหญ่แล้ว ผักไก่ผักสลัดก็ได้หย่อนออกมาปลูกแล้วเดี๋ยวกินแล้วเขาสิพาชมมั่วชมสวนยามมื้อแลงแดดอ่อนๆพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆ เสียดายบ่มีอันปลาแดกโตเนาะ จีก ฮะ หน้าก็บ่ได้ตบบ่ได้แต่งเดี๋ยวนี้ โอ้ย จังนาทีแล้วไอ้
เก้าละ
ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็จะกลืนน้ำลายน้ำค่อยอึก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 อยู่เลยเนาะ อยู่กรุงเทพมันแบบบ่มีเนาะลำข่าเนาะมันมีแต่ตะไคร้เลยเนาะขายเนาะ
ข่าก็มี
บ่ข่ามันขายเป็นหัวได้
มันข่าปอกแล้วนี่
ข่าเลยน้อยมันเขาเสียมาหนึ่งกินนะบ่ ตอนแรกคือการหาข้าวเจ้าตำกินครับ อยู่กรุงเทพมันทำบ่ได้ตำกินครับ บ่คืออยู่บ้านเฮาเลย ให้หยังก็สะดวก
สะดวกแล้วใส่ย่างไปย่างมาอยู่
อยู่กรุงเทพ ที่ตำโคกตำสากเนาะได้เอาผ้าห่องว่าสั่นย่านเขารำคาญแค่ไปอยู่ตึกอยู่คอนโดทั้งเต็กตำหยังก็บ่ได้ เสียงมันดังเด้จ้ะ พักเมียมันก็บักแต่แฮเนาะของเข้ากันแล้วก็ยอดบักยมนะ ก็ไปมาแถวนี้คือบ่เห็นต้นบักยม
กอมตัดถิ่มแล้ว
เสียงค่อยเข้าไปอยู่บ่เสียงค่อยดังอยู่บ่ เรื่องยอดบักยมก็แซ่บ
ของพ่อลุงก็บ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
มีอยู่นะ
ยอดโปยเซียนก็แซ่บได้ดอกโปยเซียน แซ่บมัน
นี่ยอดมันอ้ายนี่คือบ่มากิน
พ่อโทรมา ชอบไหม ใบมันจะแก่ แซ่บ คนจับกล้องให้ค่อยสิไปได้ไปธุระแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ พ่อโทรตามแล้ว ก็สิได้ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้า ข้อยสิพาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน อัปเดตว่ามันไปฮอดไสแล้ว ผักหมี่สี่ซอมเฮาปลูกมันใหญ่ส่ำใดแล้ว อันนี้ก็สิกินต่อ ขอบอกขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามที่ฮับชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เฮาแหน่เด้อ คำใดเว้าบ่ถืกหูบ่ม่วนหูก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนจ้า ไปแล้วอ้าย
ครับ สวัสดีครับ